ฟอสครับ ไหนลองลุกยืนเดินให้คุณครูจุ๋มดูหน่อยเร็ว
ครับ
ครูจะได้รู้ว่าปวดหลัง ไหนมันเดินยังไง เดินมาทางนี้สิ <laughs> เดินไปไหนล่ะ มันเป็นยังไง
มันเจ็บหลัง
มันปวดยังไง
มันเจ็บหลัง
แล้วเวลาหนูไปเข้าห้องน้ำเรามันปวดมากไหม
ปวดครับ
อืม ไหนลองหันลองเดินยืนดีๆ เดินตรงๆ เวลาเดินมันเจ็บเหรอ ยังไม่หายเหรอ
ครับ
มันนานแล้วนะ เป็นหลายวันแล้ว อืม อืม เดี๋ยวแม่ส่งคลิปไปให้คุณครูจุ๋มดูนะ อืม นึกว่าจะหายแล้วก็ไม่หายสักที เอายืนตรงๆสิ ยืนตรงไม่ได้เหรอ มันปวดเหรอ อ่ะลองยืนตรงๆไหนตรงตรงตรงไม่ได้เหรอ ไหนหันหลังมาหันหลัง หันหลัง อืม เอออ่ะ เวลาน้องเดินไปห้องน้ำหรือเดินไปไหนมันจะปวดมากค่ะคุณครู คุณแม่ก็เลยขอส่งคลิปให้คุณครูดูหน่อยเนาะ เขาปวดมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วไม่หายสักที พอดีคนที่บ้านน่ะเขาก็คิดว่ามันน่าจะหายเอง เพราะว่าที่บ้านก็ไม่มีใครว่างเลยอะค่ะคุณครู แล้วรอพ่อเขามา พ่อเขาก็ติดธุระไม่มาสักทีก็เลย ถ้าปวดมากก็ได้แต่ทานยาแก้อักเสบนะคะ